พระเจ้าไม่เคยสอนเรื่องด้ายสายสิญจน์ พระเจ้าไม่เคยสอนเรื่องการรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ สอนอยู่นะแต่สอนว่ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นเดรัจฉานวิชาเห็นไหม พอเราไปเจอในพระสูตรโอ้โหงานใหญ่ ทำกันเต็มเลย <laughs> ใช่ไหม ไม่ได้ตรัสครั้งเดียวนะ ตรัส13พระสูตร13ครั้ง13บุคคล13สถานที่เต็มไปหมดเลย นะ สมณพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะ ที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้าง นะ เราก็ไล่ไปเลย พระองค์ตรัสเนี่ยเป็นสิบสิบหน้าเลยนะ เนี่ยทำนายฝันทำนายชะตา นะทำพิธีซัดโปรยแกบโปรยลำจุดไฟบูชาพิธีเสกเป่าเป็นหมอดูอวัยวะร่างกายหมอดูภูมิที่ตั้งบ้านเรือนดูลักษณะไร่นาหมอปลุกเสกหมอผีหมอทำยันกันบ้านเรือน ห้ามหมดเลย บอกภิกขุในธรรมวินัยนี้ เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ใครจะเถียงผู้เจ้าอ่ะ นี่ข้อมูล 2,000 กว่าปีนะไม่